ใจ คนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย
เนี่ยหลอกเป็นสลิงหลอกเว้ย
อะไร ข้างหน้าเรา โอ้โอ้โอ้
ก็แตกก็แตกก็แตก
เนืดเนืดเนืด
โอ้
ปั๊มก่อนเอ้ยมันชุบกันมันชุบกันข้างล่างโอ้ยเยลูนี้อีกแล้วเอ้ยเดี๋ยวคุณอย่าไป
หายอะไรอีกวันทำไมเนี่ย
กูว่าละ
วันสวยวันสวย เฮ้ยหลัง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  โอ้โหไปพี่เจอพี่ไปละ
รูมหมดแล้วนะ
คุณ
มันจะทำไว้ทำเหี้ยอะไรรูเหี้ยเนี่ย
เหตุการณ์คุณ
ฮะกูถามหน่อยมันจะมีไว้ทำไมรูเหี้ยเนี่ย
รูมแล้ว
มีคนโดนจริงๆด้วยเออ
อันนี้อยากรู้มากเลยมันทำไว้ทำไมวะ
ไม่มันเป็นอันนั้นแมปของเกมอ่ะแล้วมันดีไซน์มันดูไม่ละเอียดอ่ะคนตรวจงานอ่ะมันดูไม่ละเอียดไง
คนตายมันโง่
มาพี่ไม่อยู่แล้วผมละ
มันทำทำไมอ่ะ
มาพี่อยู่มาอยู่พี่ไม่อยู่มาผมละ
ไอ้เหี้ยแบบกูตายแบบแม่งตายโง่ไปอ่ะไอ้เหี้ย
รูมรณะ
ลืมหมดแล้วนะ
โง่แบบรูเหี้ยนั่นอ่ะ
ขอบคุณเราโดเนทด้วยครับผม
ดูวัวเลยฮะ
คือเหี้ยอะไรอ่ะแม่ง
เสียกมาเสียกมาเสียกมาเสียกดีอะกูลงี
รู อ มันไม่เกี่ยวกับกูอ่ะมันเกี่ยวกับแมปอะไอ้สัตว์แล้วกูโดนยัดอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ยนี่ มึงอย่าให้กูลุกขึ้นมาได้นะกูจะไปบีบคอพวกมึงทีละตัว
โต มาออกมาโตออกมาออกมา
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งชิวชิวชิว
ชิวอะไรปิงปิง
ไอ้เหี้ยมันจะน็อกแล้วเว้ยไอ้เหี้ยเบลดอะไอ้สัตว์แล้วแม่ง
เอาเจ๊
ตายหมดยังตายหมดยัง
ตกอยู่ในรูอะเจอไอ้เหี้ยนั่นอะไอ้เหี้ยแบบมิกกี้เหี้ยอะไรไมกี้อะ
ไม่ออกโตโตโต
แจ็คสปิตไฟเหี้ยอะไรมั้ง
ไหวไหวไหว
โอ้ว้ายยดิโบ
มันทำทำไมรูเนี่ย
มันตรวจไปละเอียด
ทำอะไรเนี่ยโอ้ นี่ ไม่ต้องเล่น คิดแล้วจริงๆว่าต้องโดนมูรูมรณะเพราะเตรียมยืนที่ยิงแปลกๆ โอ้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 มันสั่นแรงจังวะ
ไม่เอาคอนเทนต์
ไม่มีชิวด้วยไม่มีเลือดใหญ่ด้วย ฝั่งนั้นก็เจ็บเหมือนกันหรอวะบอกแค่นี้ละ
เล่นโอลิมปัสไปเหี้ยดูอะไร
ตายอนาถ
เจ็บนี้อีกนาน
ไอ้เหี้ยตกตายก็เคยมาแล้วอายทำไม
เออ
ตามยังไม่เหี้ยเท่ารูเหี้ยเนี่ยอันนั้นผมโง่เว้ยแต่เนี้ยมันไม่ใช่ผมนะผมไม่ได้โง่เว้ยรูเหี้ยไอ้สัตว์แล้วกูขึ้นยังไงอะ
มันล่อซื้อ โดนล่อซื้อ
อย่างฮาเลย
โดนไปดึกดอก
อันนี้ไม่ได้ผิดที่กูมันผิดที่เกมไม่ใช่ทำมาทำไม
คิดแล้ว
คนดีไซน์มันดีไซน์ช่วยอะแต่คนตรวจนี่ช่วยกว่า
ไอ้เหี้ยมันจะแบบมันจะตายแล้วว่ะไอ้เหี้ยมันจนจะตายแล้วเพื่อนแม่งอยู่ข้างล่างอะไรแล้วแม่งเหี้ยอะไรแรมเพจอีกกูไอ้เหี้ยกูหลบยังไงอะ
อืม
<laughs>
มีคอสติกมีอะไรโอ้ยโคตรคุ้มเลยบอกเลยรูนั้นอ่ะ
ดูนั้นมีคอติกวัดสันอะบอกเลย
อืมใช่ ไอเหมือนช่องนั้นไอที่เราชอบดูที่ฟันดี้โวเอที่แกชอบทำคอนเทนต์อ่ะ
ใช่นี่โมเมนต์อะ
เออ
เออมันเคยทำ
คลิปล่าสุดแกก็ท
แล้วเฟดอะเฟดมันก่อนจะกำมือมันก็โดนยิงเพราะโดนยิงไปเลือดแม่งไม่น่าเหลือเยอะเพราะถ้าแต่แบบขึ้นไต่ขึ้นไปมันก็ใช้เวลาเยอะแล้วเพราะมันเป็นสองชั้นเว้ยเพราะมันเป็นสองชั้นผมไต่ขึ้นมาผมก็ตายอยู่ดีอะคือเหี้ยอะไรอะ กูให้กูทำไง
ำนี่ไงโตอาสามเดี๋ยวจุดกดเตปไปให้
生態系で会いましょう。 End the end the endless。お別れおしまいおそらくね。 End the end the endless。過ち誤りあるがまま。